เจ้าก็แห้งโพด
ปากนกแก้วล็อกอย่าง ลำโพงถือลำโพงให้ด้วยลำโพง
มีใครแรงกว่านี้ไหมเนี่ย มันมีใครแรงเท่าพี่ไหม โอ้ นี่โอ้พังเบิด ลำโพงพัง เออ โอ้ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน เดี๋ยว เอานี่ขึ้นก่อน แป๊บนึง ยกขึ้นหน่อย เดี๋ยวโอ้ เอาเต็มระบบเลยครับ
ขนาดเทียบผมจะมีเฮเลยครับ
เออแจ๋ว นี่ โอ้กลัวลูกมันไม่เข้าครับนี่เอาอีกเอาอีกเอา
เข้าแล้ว
เอา
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้
เข้าแล้วก็ไม่บอกกัน
โอ้ลืม
โอ้ยไม่ต้องกระแทกเหรอ
รุ่นนี้มันก็ต้องกระแทกเหรอ ของแท้ไอ้เรียวเจ้านี่ มาตรฐาน
ไม่บอกกันหรอกเข้าแล้วหรอก
โอ้ลืมพี่ลืมขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ครับขอบคุณนะครับสำหรับคำด่าเอ้ยคำชม อาตะก็อาตะอาราบาล เอ๊ะไม่บอกเราเลย
ไปไวสมชื่อ โอ้ ไม่ปกติเขาต้องลากลูกเข้าแม่ดิ
เออลืมทำ
ไม่เกี่ยวมือสี
มาให้แต่เด็กนักเรียนไป เอ๊ะจำ
ลูกเขาจะเรียนมันก็ไม่ได้เรียนเลยวันนี้
เรียนแต่คืนวันนี้วันอะไรอ่ะ
นี่มันศุกร์
วันแม่วันนี้
วันแม่ไงลูกทำเพื่อแม่ไง
เออ
นี่ก็เป็นแม่ที่ดีแม่ไม่ทิ้งลูก
เจือ แม่ไม่ทิ้งลูกอยู่แต่แม่กระแทกลูกชิบหาย เอาแจ๋ว เดี๋ยวรอบนี้เอาออกตัวให้ลูกหลุดเลยเด้อ
หมดแล้วเด็ก
จอดไว้ตรงนี้แหละ หมดโชว์แล้วใช่ไหมเนี่ย
จอดตรงนี้แหละ
จอดตรงนี้แหละ หมดโชว์หรือยัง
โอ้พอแล้ว
ไม่ก่อน
ตีนกันหมด
พี่จะดับเครื่องไหมล่ะ
เออ
ว่าทำไมต้องเปิดวอด้วยโต